เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Violet Dimension Breaker ของแจกเยอะกว่าเดิมนะครับเพราะเชื่อกิจกรรมนี้ถ้าสมมติคุณต้องการสุ่มจนได้สกินของ Violet เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปอง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะฮะถ้าสมมติคุณเปิดเกมมาใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ถ้าสมมติคุณต้องการที่ทำกิจกรรมเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่กดเข้ามาเป็นครั้งแรกนะฮะมันจะให้โหลดแป๊บหนึ่งนะปกติมันต้องโหลดอยู่แล้วแล้วก็นะครับเขาจะให้คุณเลือกหนึ่งสกินนะฮะตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นฝั่งซ้าย สาม ชิ้นนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะ สอง ชิ้นนั่นเองนะครับ คุณก็เลือกไปนะ อยากได้สกินไหนก็เลือกไปนะ ส่วนผมนะต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้สุ่มนะครับ ฉะนั้นผมก็ต้องเลือกแบบว่า easy นิดนึง easy เลือกมากเหลือเกินพระคุณอ่ะ อย่าเลือกเยอะเนี่ย พอกดเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันให้คุณกดยืนยัน คุณก็กดยืนยันไปนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนี้ โอ้ คุณได้ส่วนลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการสุ่มธรรมดาในการสุ่ม หนึ่ง ครั้ง สามสิบสำหรับสำหรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการสุ่มพรีเมียม หนึ่ง ครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสามครั้ง อ๋อเขาก็มีส่วนลดพิเศษมานะครับ แต่ว่าที่ผมคิดเนี่ยคำนวณไว้เนี่ยก็คือไม่ได้มีส่วนลดพิเศษใดๆนะครับ ฉะนั้นอาจจะเยอะกว่านี้นิดหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนั้นจะเป็นรูปแบบของการเปิดการ์ดนะครับ เพื่อให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ แล้วก็จะได้สกินของ Violet ไปนั่นเองนะครับ โดยจะมีทั้งหมด สอง ประเภทนะครับ ก็ได้แก่การ์ดธรรมดานะฮะ แล้วก็มีการ์ดของพรีเมียมนะครับ โดยการ์ดธรรมดาเนี่ยต้องสะสมให้ครบ สิบห้า ใบนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นกล่องละ ห้า เนาะ ส่วนการ์ดพรีเมียมเนี่ยต้องสะสมให้ครบ สิบ ใบนั่นเองนะครับ โดยสมมติคุณสะสมครบ ห้า ใบในช่องนี้นะครับ คุณก็จะได้สกินในช่องนี้ไปนะครับเนี่ย ในในแต่ละสมมติครบครบ สิบ ใบก็จะได้ช่องนี้ไป แล้วก็ครบ สิบห้า ใบก็จะได้ช่องนี้ไปนะครับ สมมติไอ้ครบกล่องพรีเมียมเนี่ยครบ ห้า ใบก็จะได้อันนี้ไปนะครับครบสมมติครบ สิบ ใบก็จะได้อันนี้ไปนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของรางวัลทางด้านขวาจะเป็นของรางวัลโบนัสนะ สมมติครบ ห้าสิบ อันเนี่ยจะได้ใช้คูปองครบ ห้าสิบ นะครับ จะได้ ท่าเต้นนะครับของ Violet นะครับ สมมติครบ หนึ่งร้อยเนี่ยใช้คูปองครบ หนึ่งร้อย จะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูง ยี่สิบ อันนะครับ สมมติครบ สามร้อยห้าสิบ คูปองเนี่ยจะได้รับ หนึ่ง สกินนะครับ ระหว่างสกินของคิวเลนนะครับแซงกวินอะไรสักอย่างกับสกินของแกร็กนะครับ เป็นสกินเนโกะอะไรสักอย่างนั่นเองนะครับเดี๋ยวถามว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองล่ะครับพี่นะฮะเราต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นะครับในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าสุ่ม สาม ครั้งเนี่ยจะการันตีการ์ดหนึ่งใบในทุกๆครั้งที่สุ่มนะครับก็ถ้าสมมติเป็นการ์ดธรรมดาเนี่ยสมมติคุณอยากได้หนึ่งการ์ดนะครับต้องสุ่มทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คูปองนะครับสมมติจะเป็นสมมติเป็นการ์ดพรีเมียมเนี่ยต้องสุ่มทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง เพื่อการันตีหนึ่งการ์ดพรีเมียมหนึ่งใบนั่นเองนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มคำนวณกันเลยนะครับว่ามันต้องใช้หมดกี่คูปองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มคำนวณกันเลย let's go ไปโอเคครับยินดีต้อนรับคนเข้าสู่โน้ตของ ที เอ็ม ซี กันเลยนะครับอันนี้คือ Violet Dimension Breaker นะครับเราต้องการทั้งหมดเราต้องการการ์ดทั้งหมดกี่ใบครับต้องการการ์ดธรรมดาทั้งหมด สิบห้า ใบใช่ไหมการ์ดพรีเมียมทั้งหมด สิบ ใบนะครับต่อไปครับเราต้องสุ่มทั้งหมดกี่ครั้งนะครับก็ การ์ดธรรมดาเนี่ยจะการันตีหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูปองได้หนึ่งใบส่วนการ์ดพรีเมียมเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับโอเคแล้วต้องถามว่าเราต้องสุ่มทั้งหมดกี่ครั้งนั้นก็ง่ายๆเลยนะครับก็อันนี้เนี่ยมันทุกคนอาจจะงงนะจริงๆก็มันก็ไม่ยากนะครับก็จะแบ่งเป็นก้อนก้อนแรกก้อนที่สองนะครับก้อนแรกเนี่ยคือการ์ดแบบธรรมดานะครับก็คุณต้องการสิบห้าใบใช่ไหมแปลว่าต้องสุ่มทั้งหมด สุ่มทั้งหมดสิบห้าครั้งนะครับหมายถึงว่า สุ่มสามครั้งสิบห้าครั้งนะครับสุ่มสามครั้งเนี่ยก็หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูปองก็คูณกับสิบห้านะครับต่อไปเป็นสามครั้งที่สองก็เหมือนกันครับก็สองร้อยสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองได้หนึ่งใบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้าไปคูณกับสิบนะครับโอเคพอคูณกันออกมาแล้วเนี่ยจะได้เท่ากับ สองพันแปดสิบห้า บวกกับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับจะได้เท่ากับ ห้าพันเจ็ดสิบห้า คูปองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะฮะไปสรุปหน้าหลักนะครับโอเคไปกันเลย let's go โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับถ้าสมมติคุณต้องการ skin ของ Violet นะครับต้องใช้ทั้งหมด ห้าพันเจ็ดสิบห้า คูปองนั่นเองนะครับอันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในการสุ่มจริงนะครับคุณสามารถเอาผงวิเศษนะครับในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยคุณจะได้ผงวิเศษมานะครับสามารถเอามาเปิดกล่องเปิดแลกการ์ดได้นะฉะนั้นมันก็อาจจะลดไปประมาณ หนึ่งพัน คูปองเลยนะครับแต่ว่าที่ผมคิดเนี่ยคือ ห้าพัน คูปองเนี่ยคุณได้แน่นอนนะครับไม่ได้เกินนี้ไม่เสียเกินนี้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีพวกส่วนลดในแต่ละครั้งที่คุณได้ด้วยนะครับทั้งเปิดการ์ดธรรมดาหนึ่งครั้งเกิดเปิดการ์ดพรีเมียมหนึ่งครั้งเปิดการ์ดธรรมดาสามครั้งแล้วก็เกิดเปิดการ์ดพรีเมียมสามครั้งโดยเราจะสามารถเปลี่ยนกดตรงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ นี่มันก็จะลดไปอีกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับแต่ว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยพอคลิปนี้คลิปวิดีโอนี้อาจจะยอดวิวน้อยๆหน่อยนะครับประมาณร้อยวิวสองร้อยวิวประมาณนี้นะครับเพราะว่าไอ้ ส่วนใหญ่เนี่ยช่องเนี่ยมันจะมีพวก พวกอ่าช่องหลักๆพวกพี่กิจงายพี่รอยเซอร์อะไรเขาทำกันไปหมดแล้วนะครับเวลา search เนี่ยก็จะเจอพวกคลิปพี่คนนั้นก่อนนะครับฉะนั้นคลิปของผมเนี่ยก็จะอยู่ล่างๆนะครับถ้าเป็นร้อยวิวจริงเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ คุณผู้ชมที่แบบว่าสนับสนุนผมจริงที่เข้ามาดูแบบหน้า feed เฮ้ยเห็นคลิปผมแล้วกดเข้ามาดูอะไรเงี้ยก็ต้องขอขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ผมทำก็คือ หวังจากตรงนี้แหละก็บอกขอบคุณทุกคนมากๆจริงที่กดเข้ามาดูทุกคลิปเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสามารถปิดกันไปได้เลยนะครับผมส่วนผมเนี่ยขออนุญาตที่จะเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งให้มันครบแปดนาทีแล้วกันนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าพี่ๆเขาเล่นกันถึงไหนละ เลิกแล้วยังนะต้องไปดูก่อนไปส่องประวัติกันสิ เลิกหรือยังนะ แพ้โอ้โห แรงแช่งของเรานี่มันรุนแรงจริงๆนะฮะใคร carry ไว้เนี่ยโก้ carry โอ้โห ไอ้ฟาร์มศูนย์ ไหวไหม ตอนแรกผมเล่นกับพี่ผมไงแล้วผมก็พาชนะดูนะ ตอนแรกผมอะคอนสามสิบดาวเว้ย แต่ทีนี้ผมแพ้ไปผมก็เลยเลิกเพราะว่ามาสิบเอ็ดโมงพอดีไง ผมเล่นเมื่อกี้ไม่กี่วันเองนะ เล่นเมื่อวานกับวันนี้ครับ จาก สามสิบ ดาวขึ้นมาเยอะเยอะมาก เนี่ยเมื่อวานตอนบ่ายสองนะครับ เล่นมาเรื่อยๆ จาก สามสิบ ดาวก็ ขึ้นมาเป็น สี่สิบห้า ดาวในวันนี้ครับ ก็ถ้าสมมติผมทำคลิปได้ถึงอ่าสมมติผมถึง ห้าสิบ ดาวแล้วเนี่ย ผมก็จะทำคลิปเล่นยังไงให้ถึง rank Supreme นะฮะ มันจะหอมหวานเหลือเกินนะฮะ ก็ถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับ จริงๆผมจุดประสงค์ผมเลยก็คือ ตั้งใจอย่างนั้นแหละ ก็คืออยากให้มันถึงจะได้แบบว่าทำคลิปได้นะครับว่า Supreme เนี่ยมันต้องเล่นยังไงนะครับ จริงๆผมก็มีความคิดในในหัวแหละตอนนี้คิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าต้องรอสักพักหนึ่งนะ รอให้มันถึง rank Supreme ก่อนนะครับ จะได้เอาไปทำคลิปได้นะ เพราะถ้าเราไม่ถึง rank Supreme เนี่ย เราก็จะอวดไม่ได้นะ เอ้ยเนี่ยผม Supreme แล้วอะไรเงี้ย <laughs> ผม Supreme แล้วผมจะพูดได้อะไรเงี้ย ก็ต้องรอให้ถึงก่อนนะครับ ก็อีกห้าดาวเนาะ รอไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า เอ้ย ลืมเปลี่ยนเป็น เอ็ก คิว โอ้ จบละฟิกเกอร์ ฟอร์เรนแน่นอนครับ อือหือถ้ามี เอ็ก คิว มันจะว่าไปอย่างเว้ย มันจะสู้ได้เว้ย แต่ว่าเนี้ยสู้ไม่ได้เว้ย ชิบหายละ ไม่เป็นไรนะแพ้แล้วก็ไม่ซีเรียสนะครับ ให้มันครบแปดนาทีเฉยนะ มันจะเกินแปดนาทียังเนี่ย เลยแค่ห้าดาวเท่านั้นจะไปถึงฝันหรือเปล่า ว้าว ห้าดาวเท่านั้นจะไปถึงฝันหรือเปล่า ว้าวเฮ้ย ต้นเกมเราสู้ไอ้นี่ไม่ได้นะครับ ถึงเราจะเอา เอ็ก คิว มาก็เถอะนะ เฮ้ยเบอร์สองนะเธอ โดนกู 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 ยังไง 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 ฟังให้ชัด นี่ก็ฟังอยู่ครับ เออ เออ เก็บเลือดกัน เฮ้ยเราต้องออกไปรองเท้านี่ดิวะ ออกของผิดซะแล้วเราครับ จังหวะนี้ รักนะเว้ย รักเหมือนกันนะเว้ย เฮ้ย ล่อเป็นของป้องกันแล้วกันนะ เพราะเราต้องเน้นยื้อนะ ยื้อให้มันนานๆนะ ไม่ต้องกลับก็ได้ เราจะคอมโบแล้วเราก็จะออกนะ ตามสูตรตามสเต็ปของเรานะ แล้วเราจะ ulti แล้วก็สองหนึ่งนะ ไม่โดน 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 ปั่นแบบทอร์นาโดดาวส์ ทอร์นาโดดาวส์ ตายซะ นี่ นี่ขนาดไม่ได้เอา เอ็ก คิว มาเนี่ย ทอร์นาโดดาว ทอร์นาโดดาว ใครๆเกิดทันจะรู้นะครับว่าอันนี้คืออะไรนะ ทอร์นาโดดาวเนี่ย ทอร์นาโดแดนไง แฟลชแดนดิฟสายฟ้าไม่เคยดูอ่ะ ไปแรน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 เลือดมายังวะ เลือดยังไม่มาทำให้ฉันเศร้าใจทุกที รักนะเว้ยรักเหมือนกันนะเว้ยห้าสี่สาม เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้ ตีไม่โดนเลยอ่ะ หนึ่ง สองสามสี่ เลือดเต็มนะ อีกเจ็ดวิเราจะไปประงาดต่อนะสี่สามสอง หนึ่ง ปรุงสปรุงเดสปริติสปกริตมาตปริโตตริโตแล้วติสปริปตรีปริตมอยมานี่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 ครับผมจอยนะผมจอย ตอนนี้กลับบ้านก่อนก็ได้นะ แต่เราไม่กลับมาเพราะใจเรามันสู้ไง ใจเรามันสู้ไงสู้ไงสู้ไงสู้สู้ไงสู้ไง ใจเรามันสู้ไงสู้ไงเอาให้เจ็บอีกเอาให้เจ็บอีก กลับไหมกลับไหม ปริว ยังไงพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอีกคอมโบเดินน้องก็ตายแล้วนะ จะกลับบ้านหรือเปล่าอ่ากลับบ้านหรือเปล่าอ่าจริงๆถ้าเขายืนแรกเขาก็ได้นะเพราะเราหมด skill แล้วครับ เหลือแค่ตีธรรมดานะ ฉะนั้นก็ปรี๊บปริวโดนไปหนึ่งทีแบบ combo come joyce combo rejoice rejoice นะ rejoice destiny อ่ะ rejoice destiny อ่ะ combo rejoice destiny อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ที่เราออกของโรมก็ได้นะ สนับสนุนครับ Wildfire Eradicate ตุ้ยรู้ได้ไงอ่ะพระคุณเขินแย่เลยเฉยเขินจังเลย เรียบร้อยเล่นมา ปังเออ อีกรอบตายนะกลับมาตายนะ ทำอะไร โป้โป้ กลับมาทำไมไอ้บ้านนาระนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ที่ลืมเธอไปไม่ลา ว่าก็ ก็เหมือนหนาวมันหวยเมื่ออยู่เมืองกรุง สาวบางกลวย เดิมเมืองกลวยเธอรู้หรือเปล่า ไปหาข้างหน้าตาคนสวย ก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ก็สำหรับผมนะผมว่าตัวผมก็พอจะสู้ได้อยู่นะตัวเนี้ย คลิปแรกๆอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเนาะ ก็จะแบบว่า ตกใจนิดนึงนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกัน บ๊ายบายจ้าเจอกันครับ